ผสมเกสรอินทผลัมครับ นี่คืออัชวา นี่คือผงละอองเกสรที่เราได้ทำการผสมแป้ง เอาไว้แล้วครับ เวลาจะใช้หลอดก็ได้ครับ หรือใช้ ถุงแกงก็ได้ ใช้นิดเดียว เท่านี้ก็พอ นี่คือจันทร์จากต้นตัวเมียที่ค่อนข้างไม่สมบูรณ์ครับ เป็นช่อดอกที่ออกมาภายหลังหลังจากที่ ช่อดอกช่ออื่นๆที่อยู่ด้านบน แทงจันทร์ออกมาแล้วครับนี่เป็นท้ายๆ ลักษณะของช่อดอกก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์โดยทั่วไปจะมีการตัดทิ้งเพื่อ ให้แร่ธาตุและสารอาหาร เอาไปเลี้ยง ช่อดอกที่มีความสมบูรณ์ ช่อดอกที่ผสมเกสรไปก่อนหน้านี้ก็จะ พัฒนาเติบโตไปเรื่อยๆครับ ถ้าหากว่าการผสมเกสรนั้นเสร็จสมบูรณ์ผสมติด ก็จะพัฒนาเป็นผลอ่อนต่อไป แต่ถ้าไม่ได้ผสมเกสรในภายหลังแม้ว่ามันจะมีการสร้างเนื้อผลขึ้นมาบ้าง แต่ว่าภายหลังมันก็จะหลุดร่วงไป ยกเว้นบางต้นที่มันมีการสร้างฮอร์โมนพืช ฮอร์โมนที่ทำให้ช่วย เนื้อผลไม่หลุดร่วงจากช่อดอก ในกรณีนี้ก็มีครับ สามารถพัฒนาเป็น ผลและก็สามารถสุกได้เช่นกัน แต่เป็นผลที่ไม่มีเมล็ด หลังจากที่ผลอ่อนพัฒนาเติบโตจะสังเกตเห็นได้ว่า ลักษณะของก้านดอกจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง โดยมันจะโน้มเอียงไปตามน้ำหนัก ที่เกิดขึ้น ดังนั้นหมายความว่า ผลอ่อนมีการพัฒนาครับ จึงทำให้เกิดน้ำหนักมากขึ้น และ ด้านที่มันเอียงไปนั้น มันก็จะเริ่มเอียงไปเรื่อยๆ หนึ่งจันนี้ก็ให้ผลประมาณตั้งแต่ 2-3 กิโลไปจนถึง 10 กิโล บางต้นที่มีการดูแลรักษาดีครับ ผลนั้นอาจจะมากถึง 20-30 กิโลกรัม แต่ที่ต่างประเทศนั้นมีการประกวด การ ปลูกอินทผลัมต้นตัวเมียเอาไปแข่งขันกันครับ บางช่อจันหรือว่าบางจันนั้น มีน้ำหนักมากถึง 100 กิโลกรัมเลยทีเดียวหรือมากกว่านั้น สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีการบำรุงดูแล รักษาเป็นอย่างดี และต้นนั้นจะต้องมีอายุที่มาก มันจึงสามารถให้ช่อดอกที่โต และให้ผลผลิตดี แล้วแต่เทคนิคของคนดูแลครับ อันนี้ไปดูมาจาก เพจของต่างประเทศ นำมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าต้นเล็กๆขนาดนี้จันละโล 2 โล 3 โล ปลูกประดับรับประทาน ก็ถือว่าไม่เลวครับ การผสมเกสรซึ่งก็จะมีการนำละอองเกสรจากช่อดอกต้นตัวผู้แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำช่อดอกที่เพิ่งจะมีการ แตกช่อดอกและมีผงละอองเกสรนำมาเคาะใส่ได้ทันทีแบบนี้ครับ แต่ว่าอินทผลัมนั้น ต้นตัวเมีย แทงจั่นไม่พร้อมกับต้นตัวผู้ครับต้นตัวผู้มักจะ ออกดอกก่อนและให้ ละอองเกสรก่อนดังนั้นจึงไม่ทันกันจึงต้องมีการเก็บสะสมไว้ในขวดแบบนี้ครับ เมื่อถึงเวลาช่อดอกต้นตัวเมีย แตกออกมาแล้วเราค่อยนำผงละอองเกสรที่เก็บรวบรวมไว้ นำไปผสมครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ขวด สำหรับบีบพ่นละอองเกสรหรือใช้ถุงพลาสติก หรือใช้หลอดแล้วแต่สะดวกครับ นำไปผสมกับช่อดอกต้นตัวเมีย เนี่ยนี่ ระบบแผ่นเสียงตกร่องครับ นี่อาจจะเป็นข้อมูลที่คุณเคยฟังมาแล้วแต่ว่าอยากจะฉายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง บางคนบอกว่าปลูกแล้วให้แมลงช่วยผสมได้หรือไม่ได้ครับกรณีที่มีต้นตัวผู้ ปลูกอยู่ใกล้ๆและมันมีการแตกจั่นพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นจั่นตัวผู้ที่พร้อมมีละอองเกสร และจั่นดอกตัวเมีย ที่แตกออกมาแบบนี้ แมลงก็จะสามารถบินไปเกาะที่ช่อดอกตัวผู้แล้วนำละอองเกสรตัวผู้มาเกาะ ที่ ช่อดอก ต้นตัวเมีย แต่ว่าในกรณีนี้มันก็จะ ติดผลได้ เช่นกันครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าในบริเวณนั้นมีแมลงอะไรบ้าง มีผึ้งหรือแมลงตัวเล็กๆที่ชอบบินไปเกาะ ดอกไม้เช่นผึ้งหรือชันโรงหรือไม่ ถ้ามีครับมันก็จะทำหน้าที่ของมันบินไปเกาะดอกนู้นดอกนี้ละอองเกสรที่ติดมากับขาของแมลง เวลาที่แมลงมัน เดินไปหรือว่าไต่ไปตรงนี้ ละอองเกสรตัวผู้ที่ติดมากับขาแมลงก็จะ ไปโดนหรือว่าสัมผัสกับ ตัวรับละอองเกสรที่ช่อดอกตัวเมียครับ บริเวณตรง ปลายตรงนั้นครับจะมี3จุด นะเห็นไหมฮะ ตรงนั้นครับ มีสีเข้มๆ3จุด เป็นจุดรับละอองเกสรครับถ้าผึ้งหรือแมลง ไม่ได้นำละอองเกสรตัวผู้มาสัมผัสบริเวณ3จุดตรงนั้น ขอให้เข้าใจได้เลยว่าคุณจะไม่ได้รับประทานอินทผลัมแน่นอนเพราะว่าการ ผสมเกสรไม่ได้เกิดขึ้น ดังนั้นการผสมด้วยมือมนุษย์จึงเป็นวิธีการที่ได้ผลดีที่สุดครับดังนั้น ก็ต้องศึกษาเอาใจใส่ ผสมเกสรให้ตรงเวลา ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การผสมเกสรคือตอนไหนก็ได้ครับแต่ว่า ขอให้ จันทร์ ตัวเมียแตกออกมาแบบนี้ครับ ถึงจะผสมได้แต่ว่าจันแตกแล้วผลกลายเป็น สีเขียวแบบนี้แล้วนะครับ ผสมไม่ติดนะครับคือผสมช้าเกินไป แต่ว่าอันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ดูครับแต่ว่าอันนี้ผสมติดไปแล้วครับ การผสมเกสรก็จะต้องผสมในช่วงที่ ช่อดอกตัวเมียนะครับมีสีขาวอ่อนแบบนี้นะครับ เพิ่งจะแตกจั่นออกมาใหม่ๆหรือ จั่นแก่จัดแล้วเราช่วยฉีกจั่น เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตได้ว่า ช่อดอกยังไม่ได้ ออกมาอยู่ในลักษณะนี้ แต่ว่าเราได้ช่วยในการฉีกจั่นออกและให้ช่อดอกมันออกมาแบบนี้จากนั้นจึงค่อยทำการผสมแต่ว่าการผสมเกสรจะต้องผสมเกสรในขณะที่ช่อดอกตัวเมียยังอ่อนครับ และที่สำคัญ ผงละอองเกสรจากต้นตัวผู้ก็ต้องสมบูรณ์แข็งแรง จะสามารถรู้ได้ โดยการที่นำละอองเกสรต้นตัวผู้มาผสมดูก่อนครับถ้าปีนี้ผสมไม่ติดปีหน้าค่อยพิจารณาใหม่ จะทำให้เข้าใจได้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการผสมเกสรไม่ติดอยู่ที่ 1 ช่อดอกแก่เกินไปหรือไม่ผสมไม่ทัน 2 ก็คือคุณภาพของละอองเกสรตัวผู้แต่โดยทั่วไปแล้วละอองเกสรจากต้นตัวผู้ค่อนข้างที่จะผสมติดครับ แต่ว่าการผสมไม่ติดอาจจะเกิดจาก 1 ช่อดอก ของต้นตัวเมียมีอายุแก่เกินไปแต่ว่า เราสามารถทำให้มั่นใจได้ว่าการผสมเกสรจะประสบความสำเร็จ ก็ต้องดูที่อายุของช่อดอกครับ แตกจั่นวันแรกผสมเลย หรือฉีกจั่นตอนที่จั่นแก่จัดปริ บวม เปลือกหุ้มจั่นบวมปรินะครับ สามารถฉีกออกได้ แล้วก็ดู เมล็ดหรือว่าผลอ่อนภายในที่ยังไม่เป็นผลนะครับ เป็นดอกต้นตัวเมียเนี่ยซึ่งภายหลังจะพัฒนาเป็นผลเนี่ยว่ามันยังมีคุณภาพที่ดีหรือไม่ เพียงแค่เราช่วยแกะจั่นฉีกจั่นดอกจั่นช่อดอก แล้ว ดอกตัวเมียมีลักษณะที่สมบูรณ์แบบนี้เราก็ผสมได้ครับ อย่าให้แก่เกินไป วันหรือ2วัน 2 วันนี้ก็ถือว่าช้าไปแล้วครับ 1 วันกำลังดีครับ 1 วันหมายถึง ช่อดอกตัวเมียที่แตกออกมาจากจั่นแล้ว หรือว่าเราช่วยกันช่วยฉีก แล้วเปิดออกมาแล้วผสมครับ อันนี้จะดีที่สุด แต่ถ้าปล่อยให้นานไป ให้มันเขียวแบบนี้ผสมไม่ติดนะครับ ช้าไปเสียเวลา แม้ว่ามีเกสรตัวผู้ที่ดี ก็ผสมไม่ติดเรียกได้ว่ามาช้าเกินไป ชันโรงตัวนี้มันกำลัง เก็บละอองเกสรตัวผู้ที่เพิ่งจะ นำมาเคาะใส่ดอกตัวเมียครับ มันจะเก็บละอองเกสรกลับบ้าน ดังนั้นการให้แมลงช่วยผสม บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นผลดีเสมอไปครับ แต่ถ้าทำให้เกิดความมั่นใจผสมด้วยมือ แล้วใช้กระดาษห่อหุ้ม ไม่ให้แมลงมาเก็บละอองเกสรตัวผู้กลับบ้านของมัน เห็นขาเขาไหมครับนั่นฮะ เสร็จเรียบร้อยการผสมเกสรอินทผลัม โดยใช้เกสรที่เราเก็บรวบรวมเอาไว้ และใช้ ละอองเกสรจากช่อดอกตัวผู้ ทำให้ดูแล้ว ถ้าทำยังไม่เป็น คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปครับ สวัสดีครับ